สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว แคทนะครับ เข้าใหม่นะครับเพิ่งเช็คระบบเสร็จนะครับคันนี้นะครับ สามหนึ่งสอง ดี นะครับคันนี้นะครับ สามหนึ่งสอง ดี นะครับแต่ว่าติดกราฟิก ดี ทู นะครับ คันนี้เช็คระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เก็บงานให้นะครับทำสีให้ทั้งคันนะครับแล้วก็ เก็บซีลกระบอกรั่วซึมนะครับแอร์ระบบแอร์ นะครับ จับ pressure ให้ใหม่แล้วนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สามหนึ่งสอง ดี นะครับราคาแปดแสนห้านะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ แปดแสนห้านะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับจัดได้หกแสนถึงเจ็ดแสนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เครดิตดีก็จัดได้ถึงเจ็ดแสนนะครับดาวน์หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ดีก็ได้หกแสนก็ดาวน์สองแสนห้านะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับประมาณหมื่นห้านะครับ เป็นเครื่อง common rail นะครับ นี่เป็นเครื่อง common rail นะครับ เร็วดีนะครับ มี ควันหน่อยนึงนะครับแต่ว่าไม่โหลดนะครับถ้าเราจูนไม่ให้มีควันนะครับจะ จูนไม่ให้มีควันก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะโหลดนะครับ นี่ครับบิดตัวในพื้นปูนสบายเลยนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับโล roller ไม่มีแตกนะครับโซ่ใหม่คู่เลยนะครับโซ่ใหม่คู่หนึ่งเลยนะครับ ดูบิดตัวผิวนะครับ ควันแค่นี้ไม่ถือว่าควันนะครับถ้า กับการไม่ให้มันโหลดนะครับ เพราะว่าจูนมาถ้าว่าไม่มีควันเลยมันก็จะโหลดนะครับ เราต้อง ให้ น้ำมันหน่อยนึงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะตักดินให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับ เอกสารครบนะครับเล่มทะเบียนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครหาที่รถราคาเบาๆนะครับไว้ใช้งานนะครับดาวน้อยผ่อนสบาย นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์หกสอง สามสามแปดแปด หกแปดแปดนะครับ นะครับ เฟรมสวยนะครับเฟรมสวยนะครับเฟรมสวยเลยนะครับไม่ผุไม่กร่อนนะครับ ลูกแคเรียนะครับเป็นสองลูกนะครับทำเป็น เป็น เฟรมเป็นเหมือน สองตั้งแล้ว โอ้ นี่ครับ เข้าหน้างานแล้วนะครับหน้าแล้งนี้ก็ใครยังไม่มีรถใช้งานนะครับมาดูได้เลยนะครับ ก็หลังปีใหม่น่าจะลูกค้าน่าจะมาหาดูรถเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ หรือใครว่างช่วงปีใหม่ก็มาดูได้นะครับเรา ลูกค้ามาดูก็โทรสอบถามได้นะครับ เผื่อ เราไม่อยู่บ้านหรือไปไหนนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ บูมอาไม่มีร้าวแตกนะครับสภาพโดยรวมก็สีสันสวยงามนะครับ โอ้สลักปุ้งกีก็ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เก็บงานให้เป็นอย่างดีนะครับถือว่า ถือว่าเอาไปใช้งานไม่ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นะครับ ลอกหน้าดิน ใส่ดำนะครับวันละร้อยกว่าเที่ยวนะครับสบายๆนะครับ น้ำมันก็วันละสองพัน สองพันห้านะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ไม่ได้ก็สามพันแค่นั้นแหละ นี่ครับ เร็วนะครับเร็วนะครับเนี่ยเป็นเครื่องคอมมานเดลนะครับ แปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เครดิตดีเราก็จัดได้ถึงนู่นเลยครับเจ็ดแสนบาทถ้าจัดได้เจ็ดแสนเราก็ดาวแสนห้านะครับ ถ้าจัดได้หกแสนเราก็ดาว สองแสนห้านะครับ แต่ดาวสองแสนห้าก็ดีนะครับผ่อนสบายๆหมื่นกว่าบาทนะครับไม่แพงนะครับ หมื่นต้นๆนะครับ หมื่น สามหมื่นสี่นะครับประมาณนี้ โอ้โอ้ ยกนิ้วหงายท้องดิลูกพี่ นี่ครับ คันนี้เก็บงานเยอะนะครับคันนี้นะครับระบบสายฟงสายไฟนะครับก็เก็บให้นะครับ สายไฟไม่ดีนะครับ ทำไม่เยอะนะครับคันนี้นะครับเอาไปพร้อมใช้งานลูกค้าจะได้ไม่ผิดหวังทีหลังนะครับ จะได้ ลูกค้าหาเงินหาทองเข้าบ้านนะครับจะได้มีเงินส่งงวดกันนะครับ ธรรมดาครับถ้ามีสายแตกหน่อยก็เรื่องปกติของแมคโครนะครับ แต่ระบบก็โอเคเลยคันนี้นะครับ แปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับต่ำกว่าล้านแน่นอน โซ่ดีช่วงล่างเต็มนะครับ เลอะล้อเลอร์ไม่มีแตกนะครับ ควันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่ควันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ระบบไฮดรอลิกก็เปลี่ยนให้นะครับของเหลวนะครับ จัดการให้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นไง ผมว่ามันเร็วอยู่นะ
ดีจัดเลย ไวน้ำเลย
เนาะ
ไวไว
ไวนะ
ไว
เออ ผมว่าครับ
อันนั้นน้ำค้างเอวล้าง
อ๋อน้ำอ๋อผมก็ว่าแต่อะไร
รุ่นนี้มันไม่มีที่คายน้ำ
ใช่ไหม
รุ่นเดียวของ ให้ตาลงโทรไปศูนย์แก้ไข
เฟรมสวยๆเลยนะ
ระบบดีแล้วครับ
ฮะ
แล้วเลยระบบปึ๊บปึ๊บ
ใช่ไหม เฟรม
โซ่ได้เบบี
เฟรมดีนะดูอะ
โซ่ใหม่
เดี๋ยวล้างแล้วก็พ่นสีนี่สวยเลยใช่ไหม
ไม่ต้องคนเลย
พ่นไหม
คนเลย
อ๋อ โซ่ใหม่ค่าคู่เลยนะ เนี่ยโซ่ใหม่คู่เลยนะ
เนี่ย อ่ะอันนี้ดีธรรมดานะไม่ดีบูนะ
ไม่เอาอะ
นี่สองได้นะ
sprocket ยังพอได้แข็งฟังนู้นได้
ได้แล้ว
ฟังนู้นได้ อ๋อ
เกมดีนะ
เฟรมดีเฟรมดี ตัวเดินแรงบิด
ไหวนั่นนะ
บิดตัวในพื้นปูนคิดว่าเนี่ยโอ้ เออ เร็วดิ ดูอะดูเฟรมนะครับเฟรมได้สวยเลยนะครับ ใครมาเอาเดี๋ยวพ่นสีให้นะครับเฟรมช่วงเฟรมนะครับ ล้อนำนะครับโซ่นี่โซ่ใหม่เลยนะครับ โซ่ใหม่เลยนะนี่ดูอะ ลิงโซ่นะครับบูทไม่มีแตกนะครับ sprocket ยังพอได้นะครับยังมี sprocket ยังไม่แหลมมากยังพอได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวพาดูปั๊มนะครับ เนี่ย จูนให้ประมาณนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับเนี่ย บิดตัวพื้นปูนสบายเลย ปั๊มก็โอเคนะครับแห้งดี แห้งอยู่ พาไปดู เอวเนี่ยครับ เอวก็มีน้ำขังน้ำเก่านะครับ แต่หนึ่งตรงนี้ พามาดู เครื่อง เนี่ยครับเปลี่ยนสาย สายไอ้นี่เครื่องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเนี่ย สายเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ เครื่องไม่มีไอ เพราะว่าเก็บงานเครื่องแล้ว ลูกยางเต้นคงเต้นเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ พอได้นะครับ ซีลกระบอกก็ ไม่มีรั่วซึมเก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายใน ภายใน ภายในก็หุ้มผ้ายางให้ใหม่นะครับ ผ้ายางหุ้มให้ใหม่นะครับกรอบตรงนี้ไม่มีเนี่ย เบาะก็ประมาณนี้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำแอร์เราถอดล้างนะครับล้างระบบแอร์เราถอดออกมานะครับล้างให้เย็นนะครับไม่งั้นบางทีรถหลายปีอย่างเงี้ยประมาณหลายปีอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้เขาไม่เคยใช้งานนะครับไม่เคยล้างนะครับ แต่มาที่นี่เราก็ล้างระบบแอร์ให้นะครับล้างแอร์แล้วก็เติมน้ำยานะครับมานี่ก็จัดการพวกฟิล์มแอร์น้ำยาแอร์ล้างให้นะครับ แล้วก็เก็บรั่วซึมแล้วก็เก็บงานให้นะครับหลายๆอย่างนะครับ ใครหารถที่พร้อมใช้ก็โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด นะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ มาดูมาชมได้นะครับ ตอนนี้นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ